One two three โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง R-NAT Channel อีกพี่เช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม จี ที เอ ไฟว์ เอ็ม นะครับ เป็นเซิร์ฟ roleplay นะครับ อืม วันนี้เราจะมาสอนเล่นนะครับ เผื่อใครที่อยากจะมาเล่นนะครับ เซิร์ฟนี้เซิร์ฟชื่อว่าเซิร์ฟ ManSome นะครับ ก็พิมพ์ไป M A N S O M E นะครับ ก็จะขึ้นมาแล้วนะ เป็นเซิร์ฟ ManSome นะ เป็นเซิร์ฟเปิดใหม่นะครับ เป็นแนว roleplay นะครับ ที่พี่เล่นอยู่ พี่ก็เล่นมานานแล้วนะครับ โอ้ยเหี้ยรถดังว่ะ ก็พี่ก็เล่นมาสักพักแล้วนะครับ เป็นก็เป็นเดือนแล้วมั้งเนาะ เออ เผื่อใครสนใจอยากเข้ามาเล่นนะครับ เห็นพี่แบบว่าเล่นอะไรอย่างงี้ก็ <coughs> สามารถพิมพ์เข้ามาได้นะครับ เป็นแนว roleplay ไม่ใช่ซีเรียส roleplay เนาะ ส่วนนี้ก็เงินก็ค่อนข้างจะหาง่ายนะครับ แต่ก็ไม่เฟ้อเนาะ พี่ก็มีเล่นมาสักพักก็มีประมาณนี้นะครับ อืม แต่รถก็ค่อนข้างจะมีเยอะอยู่ รถเซิร์ฟนี้มันก็ไม่ค่อยแพงนะครับ เรื่องรถเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนเล่นก่อนนะครับว่า เอ่ ม
Yo what's up
เออโยซาเพื่อน ไปไหนมาวะ
ไปไหนไปไหนไปแต่งรถมาไปแต่งรถมา
จะไปขุดเหมืองหน่อย
คนเมืองเยอะ
เออ แล้วเวสป้าไปไหนแล้ววะ เออเดี๋ยวพี่พูดถึงไหนแล้ววะเนี่ย <laughs> เออวันนี้พี่จะมาสอนเล่นเบื้องต้นนะครับ เห็นหลายคนที่เข้ามาเซิร์ฟนี้แล้วก็แบบถามว่ามาเล่นยังไง เซิร์ฟนี้หาตังค์ยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ อืม ก็ประมาณนั้นแหละครับ เดี๋ยวพี่จะไปสอนเล่นเลยนะ พี่เบิกรถกัน เออเนี่ยถ้าใครแบบว่าต้องการ donate ก็ปะตามนี้เลยนะครับ ลิงก์ดิสมีอะไรอยากให้เข้าดิสมากกว่านะครับ เซิร์ฟนี้ โอ้ยดังเหลือเกินพอหนุ่ม โอเคนะครับ มีอะไรก็เข้าดิสมาได้นะครับสำหรับเซิร์ฟนี้ เพราะว่าเซิร์ฟนี้มันเพิ่งเปิดใหม่แล้วมันก็จะรีบ่อย เขาจะแจ้งรีเซิร์ฟในเนี่ยในดิสเนี่ย เออ ถ้าใครจะเติมมาเข้าดิสมาได้นะครับ โอเค เดี๋ยวพี่จะไปสอนเล่นเลยนะครับ ว่ามาเล่นยังไง เดี๋ยวพี่เบิกรถก่อน พี่ก็ไม่อยากจะโชว์ความรวยละ <laughs> ดูรถในกระลาดสิครับ อือหือเยอะเกิน ขอคันที่แรงที่สุด เย็ด อ้าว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 มีเรื่องนะงี้มีเรื่องนะ เฮ้ยหาเรื่องเลยเราอะเฮ้ยชนรถผมไหมอะ ชนรถผมไหมอะ
ผมไม่ได้ชนพี่เพิ่งเสร็จมาผมไม่รู้
ใช่เหรอ นึกว่าตั้งใจชนนะเนี่ย
เออผมจะรู้ได้ไง ตั้งใจชนเลยผมกำลังขับออกไปอ่ะพี่เสร็จรถมาพอดีอะ
เออได้ครับ เห็นไหมว่ารถพี่สีข้างถลอกอ่ะ ไปไปไป เดี๋ยวเราจะไปสอนเล่นเลยนะฮะ ขั้นตอนแรกเรามา เราก็จะเกิดตรงสีส้มนี่เนาะ ทุกคนจะเกิดตรงสีส้มนี้นะครับ เลือกตรงเลือกตัวอะไรอย่างนี้นะครับ เราจะมีติดตังค์ไม่ไม่แน่ใจว่าเซิร์ฟนี้จะให้ตังค์มาเท่าไหร่นะครับ <coughs> ก็เป็นแสนละมั้ง เท่าที่เท่าที่พี่จำได้นะ แต่ไม่รู้ว่าให้มาเท่าไหร่ ทุกคนจะเกิดตรงนี้เลยถ้าเข้ามาใหม่นะครับ บัตรสีส้มนี้นะครับ ตอนนี้พี่อยู่กลาดนะครับ อืม <coughs> นี่ก็เป็นร้านรถนะครับ แนะนำให้ถ้าเกิดมาถ้าเรามีตังค์ติดตัวเราสามารถซื้อรถได้นะครับ อืม ประมาณนั้น เขาจะมีรถให้สำหรับมือใหม่อยู่นะครับ พอเราซื้อรถตรงนี้เสร็จแล้วใช่ป่ะ เราก็จะไปกันที่ตรงนี้ นี่นี่นี่ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นที่ซื้ออุปกรณ์นะครับ มีที่เดียวนะครับ นี่เนี่ยจุดเนี้ย เนี่ยเป็นที่จะซื้ออุปกรณ์การทำงานของเรา เซิร์ฟนี้ไม่มี เอ่อเขาเรียกว่าอาชีพนะครับ เข้ามาเราก็ทำงานหาตังค์ได้เลย อาชีพขุดแร่นะครับสำหรับเซิร์ฟนี้ได้ดีได้ตังค์ดีมาก ได้ดีจากตรงไหนเราสามารถกด page up page down เพื่อดูราคาตลาดโลกได้นะครับ ในแป้นพิมพ์อ่ะ พี ยู นี่ครับ นี่ก็เป็นราคาเพชรนะครับ เพชรทองทองแดงเนี่ยมันจะมาจากการขุดแร่นะครับ เดี๋ยววันนี้พี่จะพาไปขุดแร่เนาะว่าเซิร์ฟนี้แบบมันหาตังค์ยังไงนะครับ ที่จะได้ดีนะครับ พวกแต่พวกตกปลาอะไรอย่างงี้พี่ก็ไม่แนะนำนะเพราะว่ามันได้ได้เงินน้อยอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราพาไปซื้ออุปกรณ์ขุดแร่ก่อนเลยที่พี่ mark นะครับไป งานรถพี่แรงเบาโอ้โหได้วิ่งได้ร้อยเจ็ด <laughs> แรงพ่อเลย <laughs> โอ้โห การตีดิฟ เรียบร้อย แตกหนึ่ง คันนี้เป็นรถที่แรงที่สุดนะครับ คันละแค่สามล้านเองถูกมาก วิ่งได้ประมาณสองร้อยห้าสิบนะครับ เพราะว่ารถเซิร์ฟนี้มันเขาเอารถ mod ออกไปไง เมื่อก่อนมันมีรถ mod นะครับ รถ mod ก็คือรถพวกแบบว่าเอ่อแลมบงแลมโบอะไรอย่างงี้ที่มันเป็นรถไม่ใช่รถภายในเกมอะพวก มอไซค์แต่เดี๋ยวนี้เขาเอาออกไปไงมันเลย คันนี้แรงที่สุดนะครับ พี่ก็เลยไปซื้อมา นี่นะครับ จุดนี้นะครับ เป็นจุดที่เรา จะสามารถซื้อพวกอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ โอเค เราสามารถกด E ขึ้นเลยมีที่เครื่องรีดนมวัว เครื่องเจาะน้ำมัน ขวานฟันไม้ อีเตอร์ แล้วก็ เบ็ดตกปลานะครับ แนะนำให้ซื้ออีเตอร์นะครับ เพราะว่ามันจะเอาไปขุดหินได้ ขุดแร่ได้นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นตัดไม้นะครับ ตัดไม้เอามาทำไมตัดไม้ส่วนมากมันจะเอามา craft ปืนนะครับ เพิ่มนี้เป็น craft ปืนเนาะ อันนี้ก็เป็นเบ็ดตกปลาธรรมดานะครับ แนะนำให้ซื้ออันนี้นะครับ เพราะว่าแต่ตอนนี้พี่มีแล้วไง โอเค นี่นะครับ อันนี้นะครับโอ้ย นี่นะครับอีเตอร์นะครับที่พี่ใช้ขุดนะครับ อันนี้ก็เป็นแร่นะครับ แร่ดิบเนี่ยเนี่ย ถ้าขุดมามันจะได้แร่ดิบนะครับ ถ้าเราเอาไปแร่ปุ๊บมันก็จะได้เป็นหินนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะสุ่มได้อะไรนะเนี่ยได้ก้อนทองคำได้ทองแดงนะสามารถเอาไปขายได้นะ ราคาดีนะครับ ขุดแป๊บเดียวก็อาจจะรวยแล้ว ถ้าใครขุดทั้งวันก็วันหนึ่งพี่รับประกันเลยประมาณ ล้านสองล้านได้อยู่แล้วนะครับ เซิร์ฟนี้หาตังค์ง่ายมาก แต่ <coughs> มันไม่ใช่ serious roleplay ไงมันแล้วแต่ใครชอบนะครับ พี่ไม่ชอบหาตังค์ยากอะไรเงี้ย serious roleplay มันจะหาตังค์ยากแล้วก็แบบว่าเออเล่นตามอะไรอย่างนั้นเซิร์ฟนี้มันก็ไม่ใช่ว่าจะเถื่อนนะครับ มันก็ค่อนข้างจะเถื่อนบ้าง แต่ก็ไม่มากนะครับ มีกฎมีเกณฑ์อยู่นะครับ อืมประมาณนั้นเดี๋ยวน้ำมันพี่หมดพี่เติมน้ำมันก่อน ไปเราไปขุดหินนะครับที่ขุดหินก็จะอยู่ตรงนี้นะครับถ้าใครเข้ามาแล้วแบบ เอ้ยต้องทำงานอะไรอะไรอย่างนี้ต้องถามนี่ครับเป็นที่ขุดหินนะครับตรงนี้นี่นี่จุดนี้เลยนะครับมันจะมีสองจุดนะครับจุดนี้พอขุดแร่เสร็จปุ๊บเอามาแร่แร่นะครับอืมพี่พูดผิดนะไม่ใช่หิน โอเค ไปเดี๋ยวเราไป ขุดแร่กันนะครับอุ้ยมาทางผิดอีกแล้ว โอเคนะครับที่นี่ก็เป็นสถานที่ที่เรา ที่คนใหม่ต้องมาหาตังค์นะครับ โอเค สำหรับใครมือใหม่ จะเข้ามาเล่นก็ที่นี่เลย แนะนำ แต่เราต้องมีที่ขุดก่อนนะเราถึงจะ ขุดได้นะครับโอเค อ้า เป็นการขี่รถที่เยี่ยมมากอะทุกคน <laughs> โอเค นี่เลยนะครับตรงนี้เลย โอ้ตอนนี้แม่งไม่มีใครเลยเหรอวะ ไม่มีมีมีคนหนึ่งไปท็อปไปท็อปไปท็อป เพื่อนพี่เองนะครับที่ทักเมื่อกี้ กดมาปุ๊บเราจะมีกุญแจรถอย่างนี้นะครับอืมแล้วเราก็ต้องล็อกรถด้วยว่าเออ รถเราคันไหนนะครับ เพื่อการขโมยเนาะถ้าล็อกรถอะเขาขโมยรถได้เว้ยแต่มันจะ เออเปิดท้ายรถเราไม่ได้นะท้ายรถเราจะเก็บของได้นะครับเพื่อนนี่นะฮะเนี่ยพอเรามี เอ่ออะไรนะอีเตอร์นะมันเรียกอีเตอร์เฉยนะสำหรับนี้ เราสามารถแบบมาพอเดินผ่านหินปุ๊บมันจะขึ้นตัว E นะก็กดตัว E อ้าวหินของคุณเต็มอ้าว อ๋อแร่ผมเต็มไม่ใช่หินที่ผมชอบพูดหินนะขอโทษทีแร่ผมเต็มนะครับต้องไปแร่ก่อน อันนี้ก็เต็มต้องไปขายถ้าเราจะไปแร่เราต้องไม่มีหินนะครับเข้าใจปะถ้าเราแร่แร่ดิบเนี่ยมันจะกลายเป็นหินให้เราสองร้อยเลยนะครับถ้าเราไปเต็มอย่างเงี้ยสองอันนี้เต็มเนี่ยเราก็จะแร่แร่ไม่ได้นะครับเออเราต้องไปขายหินก่อนนะโหสวยเลย ขายหินก็ตรงนี้นะครับซึ่งสองร้อยมันจะได้หกหมื่นนะครับซึ่งโอ้ราคาแพงนะ จบแล้วอุตส่าห์จะมาขุดแร่ให้ดูเดี๋ยวเราไปขายหินกันก่อนนะครับ ข้ามขั้นตอนเลยถือว่าแบบ ถือว่าบอกแล้วกันอะ ส่วนมากทุกคนจะงงว่าเอ้ยมันอยู่ตรงไหนอะไรอย่างนี้นะครับนี่นะครับ เราต้องขี่เข้าไป เราก็จะเห็น ไอ้ดำนี่นะครับไอ้ดำนี่ยืนอยู่แล้วก็สามารถลงรถแล้วก็เราก็ไปใกล้ๆมันนะครับ แล้วมันก็จะให้กดตัว G อย่างนี้นะครับนี่ S Stone Sell Stone เนี่ยเราก็กดสามารถกดขายคุณมีหินสองร้อยกด Enter ไปครับนี่เราได้มา หกหมื่น โอ้โหเป็นไงหาตังค์ง่ายป่ะ เอาเป็นว่าเหมือนพี่แบบว่าไปขุดแร่มาให้แล้วกันเพราะว่าพี่มีแร่ติดตัวอยู่เอ่อสองร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปแร่แร่กันเลยนะครับว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับที่แร่แร่ก็อยู่ใกล้ๆที่ขุดหินเลยที่ขุดแร่เลยนะครับโอ้ยชอบพูดว่าขุดหินนะทุกคนก็งงอ่ะอันนี้เป็นที่ขายหินนะครับอืมจะได้หินมาเราต้องไปแร่แร่ก่อนนะ ต้องไป process แร่เขาเรียกงี้ดีกว่า แร่แร่เดี๋ยวงง ไปเครื่องดันอะแรงจัดอะ หืมดูดิมีในตัดอะปุ๊บ แต่พี่ก็แบบอยู่มานานอะไรเงี้ยเป็นเจ้าพ่อเซิร์ฟนี้แล้วนะครับ
Okay.
<laughs> หยอกหยอกหยอก ก็พอเล่นเป็นนะครับ นี่นี่เดี๋ยวเราจะมาเล่เล่นะครับ เรามา process เร่นะ นี่ก็เป็นที่ process แร่นะครับนี่ถังนี้เลยนะครับ กด K ก่อนนะครับก่อนลงรถเดี๋ยวมันไม่ลงให้นะครับนี่นะครับเนี่ยมันกดขึ้นตัว E เราก็กดตัว E เลยแล้วเราก็รอมัน มาดูกันว่าเราจะได้เพชรว่าเพชรราคาเม็ดละสองแสนนะทุกคนดูดิว่ามันจะแบบขนาดไหนอ่ะ นี่อ๋อนี่เราได้หินนะครับเนี่ยถ้าถ้าแร่ดิบเราจะเสียแร่ดิบไปแล้วเราจะได้หินมาแทนนะแล้วเราเอาหินไปขาย <coughs> คือมันจะได้หินทุกครั้งนะครับไม่ต้องกลัวเอาได้หินอีกแล้วเฮ้ยเหรอเพื่อน ขอทองโชว์น้องๆหน่อยดิ เพชรก็ได้สักเม็ดไปตบมือไป อ้าวหุยได้ได้ได้หินนะทุกคน เกินไปบ่นี่ เอาหน่อยเอาหน่อย เอาโหไม่ใช่ละไม่ใช่ละ เซิร์ฟดีกว่าทีกูละ เราย้ายที่ดีกว่านะครับเออตรงนี้บ้างนะครับ เฮ้ยเอาโชว์หน่อยดิทุกคน แล้วก็บอกพี่ได้ได้หินจนจัง เอ้เราได้ทองนะครับแล้วก็ได้เศษเหล็กในนี้มีทองก้อนทองกับเศษเหล็กขายได้นะเศษเหล็กนี่เขาจะเอาไว้คราฟอาวุธนะครับ <coughs> ครับเดี๋ยวพี่มาสอนวันหลังเนาะ นี่นะครับเราจะได้ก้อนทองคำ เศษเหล็กแล้วก็หินอะไรเงี้ยเออเนี่ยก้อนทองคำก็คืออันนี้นะครับ นี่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  ก่อนจะเอาไปขายก็ต้องไป process ทุกครั้งนะครับตลอดทุกอันเลย นี่ได้หินอีกแล้ว อ่าพี่ยกตัวอย่างอ่าเนี่ยพี่มีเพชรหยาบนะพี่แร่ถ้าแร่จากตรงนี้เราได้เพชรหยาบมันจะได้ประมาณนี้นะครับเราต้องเอาเพชรหยาบเนี่ยไป process ให้เป็นเพชรอย่างนี้อีกทีนะครับถึงจะขายได้นะครับ เฮ้ยอะไรวะ ไม่ได้ทองได้ทองมาสองก้อนไม่ได้เพชรเลย มันจะใช้อัตราส่วนยี่สิบนะครับในการเนี่ยแร่อย่างนี้นะครับ ยี่สิบต่อหนึ่งครั้งนะครับ สองร้อยเราก็จะได้ประมาณกี่ครั้งวะ สิบครั้งนะครับอืม ใช่ปะ อ่าสิบครั้งก็ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ <laughs> ได้ก้อนทองมาโอเคก็จะประมาณนี้นะครับหาตังของเซิร์ฟนี้
Okay.
โอเคเราไปไหนกันดีอะเราไปสอนอะไรต่อเมื่อเราได้เนี่ยแล้วเราก็จะได้หินมานะครับสองร้อยเนี่ยแบบนี้นะครับหน้าตาหินก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาไปขายที่พี่เอาไปขายเมื่อกี้นะครับอืมประมาณนั้น เดี๋ยวพี่มี trick ในการ เอ่อขุดแร่ว่ะเดี๋ยวพี่ไปสอนขุดแร่อีกนิดนึงแล้วกันเมื่อกี้มันขุดไม่ได้ไง มามาเอามาสอนต่อนะครับอันนี้ trick ในการขุดแร่นี้นะครับกดประมาณสามทีนะครับกดตัว E สามทีนะครับ ประมาณอย่าให้เกินห้าทีนะครับเพราะว่ามันจะเด้งมันจะตรวจพบมาโครนะครับ อันนี้เป็น trick เนาะแล้วเราก็ได้เนี่ยหน้าตาแร่อย่างเงี้ยแต่ถ้าเรากดทีเดียวอ่ะมันจะได้แค่แบบเนี่ยสมมติเรากดทีเดียวนะ นี่นะครับเรากดทีเดียวเราก็จะได้แร่อันเดียว เราแนะนำอ่ะเซิร์ฟมันจะ delay นิดๆเราใช้ bug ตรงนี้นะครับ <laughs> ในการทำ bug นั่นแหละแต่เขาไม่ให้ทำหรอก แต่ทุกคนเขาก็ทำกันในกดสามทีอย่างเงี้ยนะครับ แต่อย่าเกินห้าทีนะ ถ้าเกินห้าทีมันจะเด้งออกไปเลย คือเขาจะตรวจจับ macro อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอาเพื่อนยัดยากูเหรอเพื่อน
ไอ้โทนี่มันยัดยากูเหี้ย
เอา เมื่อไร
ฮะ
เดี๋ยวกูไปยัดไอ้น้องนั่นดีกว่า น้องเป็ดคอ
เออเอาไปยัดเรา
โคตรเหี้ยเลยมึงอะยัดยากูอะ สวัสดีน้องชาย <laughs> ยัดยา เป็นการยัดยานะครับ เอาไปน้องชาย พี่ให้ <laughs> เอาไปน้องชาย พี่ให้ โอ้ป้าน้องชายอ่ะ ตอนนี้น้องชายนั่นก็มียาเลยนะครับ <laughs> เออสุดสุดอ่ะนี่ไงอ๋อบางทีมันก็จะ delay นิดหนึ่งบางทีก็ไม่ delay นะ เราก็จะได้หิน เราก็จะได้แร่เยอะมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ เป็น trick นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเขาเรียกว่า จุด process เพชรนะครับ ถ้าเราได้เพชรมาเราต้องไป process ที่นี่นะครับ อืม ตรงนี้เลย เดี๋ยวพี่พาไปนะครับ พี่จะสอนอย่างละเอียดในการหาตังค์ของเซิร์ฟนี้เลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ เอาเหี้ย อย่าทุบรถกู เรียบร้อย เออ ถ้าเราขุดหินเต็มสองร้อยแล้วอะเราสามารถ เอ่อ กดตัว G นะครับ เดี๋ยวพี่จะทำให้ดูนะครับ เนี่ย สมมุติว่ารถเราเป็นรถเก๋งใช่ป่ะ ถ้าเรากด ถ้าเราขุดแร่มาเต็มสองร้อยอย่างเงี้ย เราสามารถกดตัว G นะครับ เพื่อเปิดท้ายรถของเราได้ด้วยนะครับ ในท้ายรถของเราจะเก็บ จะเก็บเอ่อแร่เนี่ยได้ประมาณสามร้อยชิ้นนะครับ ซึ่งรวมในตัวเราด้วยก็จะเป็นห้าร้อยนะ มันเป็นแบบ เราจะได้ไม่ต้องกดขุดเยอะอะไรอย่างนี้นะครับ เนี่ยเราสามารถเอาแร่เนี่ยฝั่งนี้ไป แล้วกดไปสอง สองร้อย แล้วก็อีกร้อยหนึ่ง มันจะรวมเป็นห้าร้อยนะครับ เออ เผื่อใครแบบเดี๋ยวก็กดทีละสองร้อยแล้วก็ไป process อะไรเงี้ยมัน เสียเวลานะครับ อืม เนี่ยเราไม่ต้องไปตามทางมันนะ เรามาทางนี้นะครับ เราเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดมาทางนี้นะครับ เลี้ยวซ้ายแล้วเราก็ตี drift หนึ่งจังหวะครับ ป๊าบ ไอ้กับสวยเย็ดเก้ แล้วเราก็จะมาอยู่ที่หน้าตรงหน้าตรงนี้นะครับ แล้วเราก็รอมันเปิด ตัวเดซัต โอเคครับ เราก็จะรอมันเปิดตรงนี้นะครับ แล้วเราก็กดตัว K แล้วก็ลงรถ เราก็ล็อกรถด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ล็อกรถ เราอาจจะแบบว่า เออโดนขโมยนะครับ เนี่ย เราก็มาที่ตรงนี้ละ คือที่ process เพชรเนี่ยมันจะเข้าไปไกลหน่อย เราก็ดู map ข้างล่างนะครับ ว่าตรงไหนมันเป็นทางตันตรงไหน เราให้เราเลี้ยวอะไรอย่างนี้นะครับ แต่แรกที่พี่มาครั้งแรกพี่ก็งงแหละ เนี่ย เราจะมันจะมีรูป เอ่อ ยังไงอ่ะ ไม่เป็นทางตันอ่ะ เราก็วิ่งตามทางมันไปเลยนะครับ เนี่ย เปิดประตูก็เปิด แล้วเราก็เลี้ยวซ้าย เราก็วิ่งไปเรื่อยๆ อันไหนที่มันเป็นทางตันมันจะเป็นตัวทึบนะ แบบนี้นะ เนี่ย เนี่ย ตัวทึบเห็นปะ เนี่ย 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 ตัวพี่อ่ะ เออ ถ้าไหนมันจะเป็นทางเข้าได้มันก็เป็นสี เอ่อ เทาๆนะครับ อันนี้เป็นไงต่อ อ๋อ อย่างนี้แล้วงี้นะครับ ตอนนี้พี่มาพี่ก็งงเหมือนกันแหละ พอดีว่าพี่ก็มีเพื่อนพามาเนาะนี่เราก็วิ่งไปตามทางนะครับ นี่ วิ่งมาอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่เราจะ process เพชรนะครับ เราเดินเข้าไปมันก็จะกดให้ขึ้นกดป๊าบเราก็กดเลยเราก็รอมันแป๊บหนึ่งนะครับ พอดีพี่มีสี่ก้อนนะ รวมของเก่าพี่ที่พี่มาเล่แล้วก็เป็นสามก้อน พี่จะได้เจ็ดก้อนนะครับ เราก็ทำอย่างนี้ไปนะนี่นี่เห็นปะเพชรหยาบมันจะออกไปแล้วก็เพชรมันจะได้มา เราสามารถเอาเพชรตัวนี้ไปขายได้เลยนะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณสองแสนสี่นะครับ ราคาสูงสุด ราคาต่ำสุดก็ล้านไอ้แสนสามอืมประมาณนั้นนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วแบบมาเห็นชื่อพี่อะไรอย่างนี้ก็สามารถทักพี่ได้นะครับ ว่ามาจากช่องพี่พี่จะดีใจมากเลยอะว่า <laughs> คืออะไรอย่างนี้นะครับ <laughs> พี่ชื่อว่า L L K A N G นะครับ ตอนแรกพี่ก็ใช้ชื่ออานะสุดหล่อกระดอใหญ่นั่นแหละ แต่พี่ไม่อยากใช้ไง มันเป็นชื่อในราชการพี่ไม่ได้นะครับ พี่ก็ใช้ว่า L L I L L K A N G นะครับ สามารถเข้ามาแต่พี่ก็อยู่แก๊ง ถามว่าพี่ อยู่แก๊งสลึงหรือเปล่า เออ แก๊งสลึงพี่ก็ใหญ่ที่สุดในนี้แล้วอะเออ ไม่อยากจะขี้โม้ ก็จริงอะ <laughs> รู้จักพี่แก๊งหรือเปล่าถามแค่นี้รู้จักพี่แก๊งครับ แก๊งสลึงอะไรเงี้ย เออ พี่แก๊งที่อยู่แก๊งสลึงอะครับ นะครับ ตามนั้น โอเค เอาถอยรถออกไปเลย คนที่มามันข้าม mark ปุ๊บมันก็จะไปตามอะไรเขาเรียกว่าไปตามไอ้ mark เขียวๆเมื่อกี้ พี่เจอคนหนึ่งแล้วเนี่ยถ้าเรา mark นี้มันจะให้เรามาตรงเนี้ย ซึ่งตรงทางเนี้ยมันจะไม่มีทางเข้าเว้ย เราต้องเข้าจากทางพี่เท่านั้นนะครับ อืม ใช่ไหม ใช่เลย มีคนถามพี่อยู่เหมือนกัน มีคนให้พี่มาส่งเนี่ย อ่า ต่อไปเป็นการแบบว่า process แร่ ไอ้ process อะไรนะ process ก้อนทองกับก้อนทองแดงอยู่ตรงนี้นะครับ กูต้องพาไปอีกปะเนี่ย ไปดิ <laughs> ร้านไหนสอนแล้วเราสอนละเอียดเลยนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปที่ขายอีกหนึ่งที่นะครับ ไม่ใช่ว่า process ได้เดียวเดี๋ยวไม่รู้จุดขายกันอีก โอเคเดี๋ยวเราไปตัดภาพไปตรง process ทองเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้ดูมาอีกหนึ่งที นะครับไม่ใช่ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ใกล้ถึงที่ process ก้อนทองแล้วครับ process ก้อนทองเหมือนเดิมนะครับ เราอย่าไปตามจุดมันนะครับ พี่แนะนำให้พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บนะเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาลงมาแล้วก็เข้าไปซอยนี้นะครับ นี่ มันจะมีซอยน้อยๆอยู่ แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายหนึ่งทีนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ เราจะถึงพอดีนะครับ ซึ่งเราไม่ต้องไปวนหาให้เสียเวลา ถ้าใน map มันจะเห็นปะทุกคนจะเห็นปะว่ามันยังไม่ถึง เนี่ยมันต้องให้เราอ้อมไปไหนก็ไม่รู้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรากดลงรถแล้วเราไป process ครับ โอเคนะครับ เราเปิดประตูอันนี้เข้าไปเลยนะครับ มันค่อนข้างจะหายากนิดนึง โอ้ยอย่าแหลกสิโอ้ยอย่าแหลกสิ โอเคพี่เดินกระเพกนะครับไอสัตว์ตะกี้รถชนมา เลือดเหลือครึ่งหลอดนะครับนี่นะครับเราวิ่งมาตรงนี้เลยนะครับ นี่หน้าไอ้แท่งใหญ่ๆมันจะกดขึ้นตัว E แล้วก็กดตัว E นะครับ เราก็จะเลือกนะครับว่าเราจะ process อะไร ซึ่งมันจะใช้สอง สองอันต่อหนึ่งนะ สมมติเรามีก้อนทองอ่ะเราก็หารไปว่าเราได้เท่าไหร่นะครับเมื่อพี่มีก้อนทองหกสิบสี่เราก็จะสามารถได้ก้อนได้ทองทองแดงแท่งอ่ะมาสามสิบสองนะมันจะใช้สองชิ้นต่อหนึ่ง อัตราส่วนสองต่อหนึ่งเราก็รอมัน process แป๊บหนึ่งนะครับ นี่เราก็จะได้มาแล้วนะครับแล้วกดตัว E เพื่อ process ทองนะครับก้อนทองนะครับก้อนทองมียี่สิบสี่นะครับมันก็จะได้สิบสองทองแท่งนะครับเป็นทองแท่งเนาะ โอเคเดี๋ยวเรา process ให้ดูเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วเราจะเอาไปขายกันเลยนะครับเราจะ เอ่อบอกทุกเม็ดเลย ส่วนเหล็กอ่ะพี่ก็ยังไม่ไม่ process เนาะเพราะว่ามัน อันนี้เป็นแท่งเหล็กนะครับเป็นเศษเหล็กที่เราได้มาเนี่ย เป็นชิ้นนี้นะครับเศษเหล็กก็ process ที่นี่นะครับแต่พี่ยังไม่ process ไป เราไป ขายอะไรกันก่อนนะโอเคเดี๋ยวเราไปไอ้อะไรนะ ขายทองก่อนเลยนะครับขายทองขายตรงนี้นะครับนี่นะครับบนแมปใหญ่มันจะมีรูปธนาคารกับ รูปมงกุฎสีทองนะครับ อืม นี่เลยนะครับเราจะไปเส้นนี้เลยมันอยู่ตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่าธนาคารใหญ่นะครับที่นั่นเขาเรียกว่าธนาคารใหญ่นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปขายกันน่าจะขายได้โอ้รถเรา drop ความแรงเลยอะรถเราจะพัง ธนาคารใหญ่วะของข้างหน้า อ๋อตรงนี้แหละ นี่นะครับเป็นธนาคารใหญ่ใหญ่มากนะครับเขียนข้างบนว่า Harving Single นะครับ ซึ่งแปลว่าอะไรไม่รู้ครับ โอเคไม่ต้องลกรถละ กดโอเคแล้วก็ออกรถ <laughs> ไม่ต้องปิดประตูแล้ว โอเคเราก็เข้าประตูนี้ไปเลยนะครับเราก็เข้ามาเราก็จะเจอเป็นธนาคารไอเราก็จะเจอเป็นตัว เอ ที เอ็ม นะครับเราไม่สนใจนะครับเราเลี้ยวขวาเข้ามานะครับมาตรงหน้าไอ้หน้าแก่นี่นะครับไอ้หน้าแก่นี่ชื่ออะไรถามนี่ฮัลโหล อับดุลเอ้ยขายทองโอเคแล้วกดเลยนะครับ enter แล้วขายทองเนี่ยก็ทองคำแท่งสิบหกก้อน enter ได้เท่าไหร่ ได้มาหกแสนนะครับเรากด G หนึ่งทีเพื่อขายก้อนทองคำสี่สิบแท่ง แล้วได้เท่าไหร่ ได้แปดแสนนะครับโอ้เป็นไงรวยปะ สุดยอดอ่ะทุกคนเราก็ได้มาประมาณตะกี้หกแสนบวกเก้าแสนก็เป็นล้านห้าหรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้แล้ว โอเคควันอุ่ยเลยต่อไปเราขายทองเสร็จแล้วนะครับเราก็จะไปขายเพชรเออเพชรที่มีเจ็ดก้อนโอเคเดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกหนึ่งที่นะครับก็จะเสร็จสิ้นภารกิจของคลิปนี้แล้วนะ เฮ้ยคุยอะไรวะ คุยอะไรเนี่ยฟังนี่นะครับมงกุฎสีขาวจะเป็นขายเพชร อะเด เซิร์ฟนี้ก็เขาจะทำมาดีนะครับเขาจะทำแบบว่า เอ่อถ้ารถมันจอดนานแล้วเขาจะรีรถให้นะเพื่อเซิร์ฟจะได้ไม่หน่วงเซิร์ฟนี้ดีนะครับเซิร์ฟนี้ไม่หน่วงราคาเพชรก็เหมือนกันนะครับเราก็สามารถเข้าตรงซอยนี้นะครับ นี่นะครับมันจะไม่ตรงตรงจุดสักที่อะที่ mark อะไอสัตว์ไม่รู้ทำไม่รู้ทำไม โอเคเราก็สามารถลงรถ เอากูไปกดล็อกรถ นี่นะครับเป็นที่ขายเพชร มันจะขึ้นว่า jewelry นะครับเราสามารถเดินไปตรงอีน่าเก๋ๆดีนะครับว่ามันจะให้ราคาเราดีหรือเปล่าแล้วก็ตัว G แล้วก็เสนอขายเพชรหนึ่งจำนวนจะไป เราก็จะรอนะว่ามันจะให้เราราคาเท่าไหร่เท่าไหร่อีดอก มันให้กูเท่าไหร่ มันก็จะขึ้นมาให้นะครับว่า ร้านค้าที่เสนอให้คุณจำนวนแสนหกนะครับซึ่งเราไม่ชอบใจแล้วกดยกเลิกไปแล้วเราก็กด G อีกหนึ่งครั้งนะครับเพราะว่าตลาดโลกมึงดูราคาตั้งสองแสนตะกี้มันให้เราแค่แสนหกเราจะเอาประมาณ rate เกินแสนหกขึ้นนะแสนเจ็ดแสนแปดเราก็ขายนะครับ เอา rate ประมาณแสนเจ็ดแสนแปดเออแสนแปดปุ๊บเราพอใจราคาเราก็ตกลง เห็นป่ะเราก็ได้ตังค์มาละ เรามีเจ็ดก้อนเราขายอย่างนี้นะครับ ซึ่งเราไม่ชอบใจราคาเราก็กดยกเลิกเราก็ขายใหม่นะครับ โอเคเดี๋ยวพี่จะขายดูให้หมดเลยนะว่าพี่จะได้ราคาเท่าไหร่บ้างนะครับตะกี้ได้มาแสนแปดนะครับ เมื่อก่อนมันแพงกว่านี้นะราคามันประมาณค่อนข้างจะสี่แสนโอ้ได้แสนเก้ากับราคาตันเราก็โอเคเลยนะครับให้ราคาเราดีเราก็ขายนะเมื่อก่อนมันก็ละสี่แสนเก้ากับห้าแสนนะเมื่อก่อนเงินมันเฟ้อไงตอนนี้เขาปรับ ราคาเพชรลงครึ่งหนึ่งเลยอะแต่สองแสนเองนะครับก็ดีนะครับเพื่อที่จะแบบเล่นสนุกสนุกเล่นยาวๆอะไรอย่างงี้ โอ้โหแสนเก้าอีกแล้วเรากดขายเลยนะครับ แค่กดอย่างนี้เรื่อยๆนะครับถ้าไม่พอใจก็กดยกเลิกอะไรอย่างนี้นี่นะครับเราก็จะได้โอ้โหเห็นไหมแป๊บเดียวก็รวยแล้วนะทำแบบพี่นะครับถ้าราคาเขาไม่ดีรู้กาดยิงแม่ง ไอสัตว์ไง ห้าวเป้งนักเลงขาสั้นไป อุ้ยฟันเราขึ้นอะฟันละโอ้โหเครื่องเราฟันฟื้นนะครับทุกคน โอเคก็คลิปนี้ก็น่าจะจบแล้วนะไม่มีอะไรแล้วพี่ก็สอนทุกขั้นตอนในการหาตังค์ของเซิร์ฟนี้แล้วนะครับ ก็ถ้าใครไม่เข้าใจก็ลองย้อนดูพี่สามารถพูดแบบพี่ว่าพี่สอนละเอียดเลยนะสำหรับการหาตังค์ถ้าใครอยากรู้อะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับแบบว่ายังไงอ่ะอยากรู้ว่าเออขายยาอะไรยังไงเดี๋ยวพี่จะมาสอนทีหลังนะครับการหาเงินแดงนะครับหาเงินแดงเอาไว้ตีอาวุธนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวพี่จะมาสอนอีกหนึ่งทีนะครับ ถ้ามีอยากมีอาวุธแบบพี่ที่พี่ยิงเมื่อกี้ก็ คอมเมนต์ได้นะครับถ้าใครอยากมาเล่นก็มาเล่นได้พิมพ์ว่า ManSome มันก็จะขึ้นชื่อเซิร์ฟให้เลยนะครับเป็น ManSome Roleplay นะครับ กดโอเคทุกครั้งตอนเวลาขี่รถนะครับเพื่อเราจะ save ชีวิตเรานะครับ โอเค เดี๋ยวเราเอารถเข้ากระดาษนะมันถือว่าเป็นการซ่อมอีกหนึ่งทีแต่มันเป็นการซ่อมที่โคตรแพงอะไรอย่างเงี้ย นี่ไงมาเต็มแดงแล้วก็บีบแต่เราเสียละโอ้โหแสนแปดอ่ะทุกคน ถ้าไปหาช่างนะถ้ามันมีช่างเซิร์ฟนี้มีช่างมันมีช่างคนหนึ่งด้วย <laughs> แต่ไปซ่อมอะเรารวยอะครับทำไมเราไปขายเพชรมาเมื่อกี้อะขายเม็ดหนึ่งอะขายเพชรเม็ดหนึ่งซ่อมรถอะคิดดูดิ <laughs> รวยป่ะ โอเคก็นี่นะครับ ตามนี้ใครอยาก donate ก็ Hitman วี พี พันห้านะครับ donate เงิน M สิบ บาทต่อหนึ่ง M นะครับ ก็ donate ได้ใครอยากรวยเร็วๆนะครับ Super วี พี สามารถ warp ได้มีปืนมีอะไรหมดนะครับ ห้าพัน นะครับ เหมือน จี เอ็ม คนหนึ่งเลยนะครับ ก็เข้าดิสนี้ได้เลยนะครับ F Y N B V B X นะครับ นี่ไงคันนี้เป็น จี ที อาร์ สาม เอ้ยไม่ใช่ จี ที ไอเขาเรียกว่าอะไรนะสามสองครับ นี่ก็เป็นพวกหน้าตาตำรวจโง่ๆนะครับ แล้วก็หมอโง่ๆนะครับลูกเสิร์ฟ ซึ่งมันไม่โง่ มันเป็นไอ้นี่เขาเรียกว่า จี เอ็ม เซิร์ฟนี้นะครับ <laughs> โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ อยากพี่สอนอะไรต่อไปก็จัดมาได้นะครับ
มีอะไรบ้างวะนะ
ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ